สวัสดีอีกครั้งค่ะพวกเรา ต่อไปอันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะของบทที่หนึ่ง ในวิชาหลักการบริหารการปฏิบัติการ ตอนนี้เรายังไม่จบบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ครั้งที่แล้วคลิปหมายเลขหนึ่งเนี่ยเราทราบเกี่ยวกับประเภทของกิจการหรือธุรกิจไปแล้ว เราทราบเกี่ยวกับยุคสมัยวิวัฒนาการของการบริหารการผลิตนะคะ หรือการบริหารการปฏิบัติการไปแล้ว มีอยู่ด้วยกัน สาม ยุค แล้วก็ความหมายของการผลิตว่าคืออะไรเนาะ ต่อมาเนี่ยนะคะ เราจะว่ากันด้วยลงรายละเอียดเกี่ยวกับ input process และ output นะคะ ระบบการผลิตเนี่ยจะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆ input process output แล้วก็มี feedback หรือ control ที่ในเรื่องของการควบคุมนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ input ก่อนนะคะ ลองดูที่ในสไลด์ของอาจารย์จะมีบอกว่าเน้นตรงจุดไหนที่จะเป็นการออกอนำไปออกข้อสอบเนาะ จุดแรกคือปัจจัยนำเข้าหรือ input นะคะ หรือก็คือปัจจัยการผลิตนั่นเอง มันก็คือทรัพยากรที่จำเป็นที่ต้องใช้ในสำหรับการผลิตสินค้าบริการ โดยที่ธุรกิจเนี่ยจะต้องมีการควบคุมปริมาณของ Input นะคะ ทรัพยากรที่จะใช้ในการผลิตให้มันมีความเพียงพอ และให้มันมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานที่ธุรกิจต้องการหรือที่กำหนดไว้นะคะ Input ในที่นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างที่อาจารย์พูดถึง M M M ไปบ้างแล้วนะคะ M material ค่ะ วัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเนาะ ก็จะต้องมาดูควบคุมให้มันมีคุณภาพมาตรฐาน ก็คือในเรื่องว่าคุณภาพมันต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบ ต้องมีการเก็บรักษาวัตถุดิบที่ดีถึงจะนำไปใช้ในการผลิตให้ได้สินค้าบริการหรือให้ได้ output ออกมาที่เป็น output ที่ใช้งานได้ดี ที่มีคุณภาพดีเนาะ M ตัวที่สองก็คือ M man พนักงานหรือแรงงานนะคะ คนที่จะมาทำงานเนี่ยพนักงานเนี่ยก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ มีทักษะในการทำงานได้อย่างเชี่ยวชาญ ทำงานเป็นเพื่อให้ผลผลิตมันออกมาดี M ตัวที่สามคือ Money Money คือเงินทุน ธุรกิจก็จะต้องมีเงินทุนเพียงพอ เงินทุนเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง เงินทุนธุรกิจก็ต้องเอาเงินทุนไปลงทุนในที่เป็นสินทรัพย์ถาวรเนอะแล้วก็เอาไปใช้เป็นทุนหมุนเวียน ให้มันเกิดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจในการผลิต สินทรัพย์ถาวรคืออะไรบ้าง เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะได้เรียนในวิชาบัญชีในโอกาสต่อๆไปในอนาคต สินทรัพย์ถาวรก็คือที่ธุรกิจต้องเอาเงินไปลงทุน ซึ่งสินทรัพย์ถาวรมันจะอยู่ไปตลอดยาวนาน เช่น ที่ดิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน โรงงานนะคะ หรือเกี่ยวกับการสร้างตึกอาคารต่างๆ M ต่อมาก็คือ M Machine M Machine ก็คือเครื่องจักร เครื่องจักร เครื่องจักรอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการผลิตนะคะ ผลิตสินค้าบริการ มันก็ควรอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ ไม่ชำรุดเสียหาย ไม่ใช่ว่าเครื่องจักรเสียมันก็ทำการผลิตไม่ได้ เครื่องจักรจะใช้งานได้มันก็ต้องมีการบำรุงรักษา ให้มันสามารถผลิตได้ตามแผนที่กำหนดไว้ M ต่อมาก็คือ management management ก็แปลว่าการจัดการ ระบบการจัดการนะคะ ในการผลิตก็ต้องเออมีการวางแผนเนอะมันต้องมีการวางแผนไว้ก่อน ธุรกิจในการทำงานของธุรกิจเนี่ยต้องมีการวางแผน มีการจัดระบบงานที่มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนเสร็จก็ต้องมีการลงมือทำก็คือปฏิบัติการ มีการประเมินผลก็คือเนี่ยแหละเราต้องมีข้อมูล feedback กลับมาเนอะว่าควรจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงตรงไหนบ้างทำดำเนินงานนะคะ ให้มันเป็นไปตามกฎระเบียบต่างๆ ที่กำหนดไว้ ต่อมาจาก Input ต่อมาในส่วนที่ สอง องค์ประกอบที่ สอง ของระบบการผลิต ก็คือจะเป็น process transformation process มันก็คือวิธีการนะคะ มันเป็นการกระทำนะคะ การกระทำหรือวิธีการที่มันเป็นขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนในการแปลงสภาพปัจจัยนำเข้า ปัจจัยนำเข้าก็คือ เอ็ม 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 ทั้งหลายแหล่เนี่ย ให้กลายเป็นผลผลิต ผลผลิตนี่ก็คือ output เนอะทีนี้วิธีการที่จะผลิต วิธีการขั้นตอนในการทำงานเนี่ย แปลง input เป็น output เราจะเราจะแปลง input เป็น output เราก็อยากได้ของที่ออกมา ให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น มีมูลค่าสูงขึ้นกว่าไอ้ input ที่เราใส่เข้าไปนะคะ อันแรก เรามาดูก่อนว่า process ในใน process มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง อันแรกสมมุติว่า process เราเอาวัตถุดิบเข้ามาเนี่ย วัตถุดิบมันจะเข้าสู่ process เนอะแปลงสภาพวัตถุดิบมันคืออะไร มันก็คือเปลี่ยนสภาพ สภาพในที่นี้ก็คือสภาพทางกายภาพของไอ้วัตถุดิบอันนี้นะคะ ให้มันออกมาเป็นสินค้า ให้มันมีลักษณะแตกต่างกันไปตามวัตถุดิบที่ผลิต เช่นเสื้อผ้า วัตถุดิบในการผลิตเสื้อผ้ามีอะไรบ้างก็เช่น เป็นเส้นใย นะคะ เส้นด้าย เป็นด้ายต่างๆ เป็นผ้าผืนอย่างเงี้ย ก็เอามาตัดเป็นชุดเสื้อผ้า เห็นไหม มันก็จะแปลงสภาพจากใยด้ายผ้าผืนออกมาเป็นชุดเสื้อผ้านะคะ ยางรถยนต์แปลงสภาพการที่จะทำให้มันออกมาเป็นยางรถยนต์ ก็ต้องมียางน้ำน้ำยางที่ออกมาจากต้นยางเนาะ ก็มาทำมาผลิตเป็นยางรถยนต์ อาหารกระป๋องทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นสมมติเช่นปลากระป๋อง ก็ต้องไปมีปลาเนาะตัวปลาปลาดิบ ปลาดิบต่างๆเนี่ยเราก็มาแปลงสภาพนะคะ ต่อไปในเรื่องของสถานที่ สถานที่เกี่ยวอะไรกับ process หรือขั้นตอนในการทำงานในการดำเนินงาน ถ้าพูดถึง process ในแง่ของสถานที่ มันก็คือการกระทำ การกระทำในการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายสินค้านะคะ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง เนี่ยมันคือทำให้ทำให้เกิดคือ output เนี่ยจะไปถึงมือลูกค้าได้แล้ว มันก็คือเคลื่อนย้ายขนส่งสินค้า ขนส่ง output สินค้าเป็น output ที่ออกมาเนอะส่งขนส่งไปจากผู้ผลิตจากโรงงานไปถึงมือลูกค้านะคะ โดยที่สินค้านั้นจะต้องยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิม ไม่เสียหายนะยังเป็นปกติอยู่จากหลังจากที่แบบผลิตออกมาได้มันใช้งานได้ปกติ บริโภคได้ตามปกตินี่เนาะในด้านการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนในที่นี้ process หรือวิธีการทำงานขั้นตอนการดำเนินงานมันคืออะไร มันคือมันจะต้องเกิดการแลกเปลี่ยนกันขึ้นมาค่ะ เป็นขั้นตอน เป็นการกระทำ การกระทำก็คือจากการที่เอ่อเอาสินค้า เอาสินค้าออกไปวางจำหน่ายเนาะ เอาสินค้าไปจำหน่าย จำหน่ายก็คือมันก็จะได้เงินแลกกลับคืนมา คนซื้อลูกค้าก็จะเอาเงินมาจ่ายซื้อสินค้าเนาะ ดังนั้นมันก็หมายถึงในเรื่องของการกระทำหรือขั้นตอนในการขนส่งสินค้านะคะ แล้วก็ในการอขอโทษไม่ใช่ในการขนส่งในการขายส่ง ในการขายส่งขายปลีกก็คือการค้าขาย อันนี้ก็เป็นส่วนของธุรกิจที่เป็น trading นะคะที่อาจารย์พูดไว้ตอนแรกแล้วมันจะมี trading industry เป็นกิจการด้านการค้าเนอะขายส่งขายปลีก ขายส่งก็ขายทีละเยอะๆ ขายปลีกก็ขายแยกชิ้นเป็นอันๆไปนะคะ ต่อไป process ในด้านข่าวสาร ในด้านข่าวสารก็คือเป็นการกระทำ เป็นกระบวนการในเรื่องของการให้ข้อมูลค่ะ ให้ข้อมูลให้ความรู้ให้ข่าวสารต่างๆ เช่นผู้ผลิตเนาะ มีการให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้บริโภค จะให้ข้อมูลข่าวสารมันจะทำยังไงได้บ้าง มันก็ไปผ่านสื่อต่างๆ ผ่านช่องทางทางสื่อ เช่นไปออกสื่อโทรทัศน์ ไปออกสื่ออินเทอร์เน็ต ไปออกสื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านอารมณ์และจิตใจเป็น process เป็นขั้นตอนเป็นการกระทำอย่างไรบ้าง ก็คือหมายความว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการกระทำหรือวิธีการนะคะ ที่ทำยังไงที่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกขึ้นมา เกิดความรู้สึกด้านอารมณ์หรือจิตใจ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในแง่ของเช่นธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความบันเทิงต่างๆ เช่น output ออกมาได้เป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องอาจจะเป็นเรื่องธี่หยด เรื่องซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะต้องมี process ที่นำไปสู่ให้ให้ไปถึงลูกค้า แล้วลูกค้าเนี่ยมันจะทำยังไงให้ลูกค้าเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกจิตใจตามเนื้อเรื่องภาพยนตร์หรือหนังที่ที่มันผลิตออกมาได้เนาะ การท่องเที่ยว การนำคนไปเที่ยวในที่ต่างๆ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันเป็นการกระทำ มันเป็นกระบวนการหรือขั้นตอน แล้วทำให้ลูกค้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาได้ ต่อมาเป็นเรื่องของ output ค่ะ ได้แล้วเมื่อกี้มี input process output output คือผลผลิต หรือบางทีก็เรียกว่าผลิตผลเนอะมันก็คือผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการแปลสภาพ คือได้จาก process ผ่านขั้นตอน process พอผ่านกระบวนการแปลสภาพออกมา มันจะได้เป็นสินค้า ภาษาอังกฤษของคำว่าสินค้าก็คือ goods good ที่แปลว่าดีแต่เติม s ไม่ได้แปลว่าดี เพราะฉะนั้น G O O D S goods แปลว่าสินค้า service service ก็คือบริการนะคะ ได้ออกมาเนี่ยคือ output output อันนี้มันก็ต้องสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าของผู้บริโภคได้นะคะ ทีนี้ลองมาดูต่ออีกนิดนึง ความแตกต่างระหว่าง goods service สินค้ากับบริการ มันมีความแตกต่างอย่างไร ทั้งสองอันนี้คือ output ที่ธุรกิจผลิตออกมาได้ ทั้งสองอันนี้เราเรียกรวมๆกัน รวมกันเป็นคำใหญ่ ๆ ได้ว่า ผลิตภัณฑ์นะคะ มันคือผลิตภัณฑ์ ดังนั้นผลิตภัณฑ์เป็นได้ทั้งสินค้า หรือเป็นบริการด้วยก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษของคำว่าผลิตภัณฑ์คือคำว่า product ความแตกต่างของสินค้าและบริการ มันเป็น product เหมือนกันเนอะถือเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกัน แต่มันมีความต่างกันค่ะ ฝั่งซ้ายเป็นสินค้า ฝั่งขวาเป็นบริการคือยังไงบ้าง แน่นอนในเรื่องอันแรกคือสินค้ามีตัวตนจับต้องได้ มีของมาเป็นชิ้นเป็นอันเนอะแต่บริการไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ มิติแรกความแตกต่างของมันก็คือในเรื่องของรูปแบบของมันค่ะ รูปแบบของมันหรือลักษณะ ลักษณะของมันเห็นไหมคะ สินค้าเป็นของเป็นชิ้นเนอะแต่บริการไม่ได้ออกมาเป็นของเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเนอะสินค้าเช่นอะไรบ้าง มาม่านะคะ ขนม ขนมคุกกี้ ขนมปัง ปากกา สบู่ แชมพู แต่บริการในที่นี้มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ เช่น สมมติว่าเเราไปรับบริการ เราไปรับบริการอะไรบ้าง เช่น สมมติว่ารับบริการเกี่ยวกับนวด สปา อย่างเงี้ยเนอะนะคะ มันก็จะได้ได้รับบริการออกมา คือมันไม่ได้เป็นของ แต่มันแบบการที่ผู้ให้บริการมาแล้วก็มาให้มากระทำไอ้นี้กับตัวลูกค้าอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปมิติที่สอง สินค้าวัดคุณภาพ สินค้าสามารถวัดคุณภาพได้ง่าย ง่ายกว่าบริการ บริการวัดคุณภาพได้ยาก ยกตัวอย่างเช่นปากกาเนี่ยที่อาจารย์เขียนอยู่หน้าจอเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปากกามันเขียนไม่ติด มันเขียนไม่ติดขึ้นมาก็แสดงว่าปากกาเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน มันไม่มีคุณภาพ มันใช้งานไม่ได้แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการประเมินคุณภาพของมัน สินค้าประเมินคุณภาพได้ง่ายกว่า แต่บริการประเมินคุณภาพได้ยาก ทำไมถึงบอกบริการประเมินคุณภาพได้ยาก ขอยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเราคนคนเดียวกันเอ่อคนละคนกัน สมมติว่าเราเป็นคนละคนกันนะคะ เราเป็นคนละคนกัน แล้วปรากฏว่าเราไปเข้าเสริมความงาม เราไปเสริมความงามอย่างนี้เนอะหรือจะไปตัดผมทำผมอะไรก็แล้วแต่ A A กับ B A เข้านี้ช่างไปเจอช่างคนเดียวกันเลย ไปเจอช่างคนเดียวเสริมความงาม ตัดผมเสริมสวยกับช่างคนนี้ A โอเค A บอกว่าช่างคนนี้ดีมากทำได้ถูกใจชอบมากเลย แต่พอ B B ก็ไปใช้บริการที่ร้านนี้ร้านเดียวกันช่างคนเดียวกัน แต่ปรากฏว่าพอทำเสร็จแล้ว B บอกว่าเอ้ยทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้ B รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่มันไม่โดนใจอย่างที่ B ต้องการ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ A กับ B แม้จะเป็นร้านเดียวกันช่างเดียวกัน แต่มันความความพอใจของเขาความรู้สึกของเขา มันไม่เหมือนกันและ ดังนั้นบริการเนี่ยมันจึงประเมินคุณภาพได้ค่อนข้างยากวัดได้ยากกว่าเนอะ ต่อมา ต่อมาเป็นเรื่องฝั่งซ้ายสินค้าก่อนนะคะ ผู้ผลิตผู้ผลิตสินค้าจะไม่ได้มีโอกาสไปเจอหน้าผู้บริโภคหรือคนซื้อได้โดยตรง ยกตัวอย่างเช่น คนผลิตมาม่า คนผลิตปากกา คนผลิตสบู่ ผู้ผลิตก็ผลิตผลิตผลิตไป พอผลิตไปก็ส่งเนอะส่งไปที่ร้าน ไปวางขายที่หน้าร้าน เช่นสมมติไปส่งที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น พอไปถึงหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ผู้ผลิตก็คือไม่ไม่ได้ไปอยู่ที่ร้านเซเว่นด้วยเนอะดังนั้นแต่เวลาคนซื้อเวลาเขามาซื้อสินค้าเขามาซื้อจากร้านเซเว่นดังนั้นคนผลิตกับคนซื้อหรือผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้พบกันโดยตรงค่ะ มันขายผ่านคนกลางขายขายผ่านร้านค้าเนอะในขณะที่บริการเนี่ยผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการต้องมาเจอโดยตรง มาเจอหน้ากันโดยตรง เช่น สมมุติว่าเราไม่สบาย เราต้องการบริการการรักษา เราก็ต้องไปหาคุณหมอ เราก็ต้องไปเจอหน้าคุณหมอโดยตรงถูกไหมคะ เราต้องการตัดผม เราก็ต้องไปที่ร้านตัดผม เราก็ต้องเจอช่างโดยตรง ให้บริการณขณะนั้นเสร็จในเวลาที่ไปเจอไปเจอหน้ากันเลยตรงนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องมิติในเรื่องของการการจำหน่ายค่ะ การจำหน่ายสินค้าจำหน่ายผ่าน ผ่านคนกลางได้ แต่บริการมันจำหน่ายผ่านคนกลางเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้มันลำบากเนอะ ต่อมามิติที่สี่สินค้าเนี่ยสามารถเก็บรักษาไว้บริโภคภายหลังได้ ง่ายๆเลยมาม่าซื้อมาอาจจะยังไม่กิน ก็เก็บไว้ก่อนอีกสักสองวันมากินมันก็ยังกินได้ปากกาซื้อมาก็เก็บไว้ใช้ได้อีกหลายวันสบู่แชมพูอย่างนี้เป็นต้น ในขณะที่การบริการเนี่ยการให้บริการและการรับบริการมันต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันค่ะ เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ต่อมามิติต่อมาเป็นเรื่องของการผลิตอีกเช่นเดียวกัน เป็นในเรื่องของกระบวนกระบวนการผลิตนะคะ กระบวนการผลิต การผลิตในที่นี้ก็คือ ถ้าเป็นสินค้าสามารถใช้เครื่องจักรในการผลิตได้เป็นปริมาณมากๆนะคะ เป็นปริมาณมากๆเลย ก็คือว่าผลิตทีเดียวออกมาเนี่ย เช่นมาม่าเนอะ นาทีเดียวก็ได้ออกมาเป็นพันห่อหมื่นห่อนะคะ คนไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยเครื่องจักรผลิตไป ในขณะที่แรงงานคนแรงเอ่อในขณะที่ในการบริการ ในการบริการจำเป็นต้องใช้แรงงานคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นเสริมความงาม ช่างตัดผมนะคะ หรือทนายความหรือนักบัญชีเนี่ยต้องใช้คนเนอะต้องใช้คนมาเป็นผู้ให้บริการดังนั้น คนหนึ่งอย่างเช่นคุณหมอ คุณหมอหนึ่งคนไม่สามารถตรวจคนไข้พร้อมกันเป็นร้อยคนได้ ต้องเรียกคนไข้มาทีละคนทีละคนทีละคน ดังนั้นเนี่ยบริการจึงต้องใช้แรงงานคนเป็นหลักค่ะนะคะ มิติต่อมาเป็นในเรื่องของการเลือกทำเลค่ะ การเลือกทำเลในฝั่งของสินค้า การเลือกทำเลในการผลิตสินค้าเนี่ยจะพิจารณาต้นทุนเป็นหลัก ในขณะที่การเลือกทำเลของบริการ การให้บริการจะพิจารณาลูกค้าเป็นหลัก ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น สมมุติว่าจะสร้างโรงงานในการผลิตมาม่า สร้างโรงงานในการผลิตชาเขียวอิชิตันนะคะ ถ้าจะสร้างโรงงานเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็คงไม่มาซื้อที่ดินในเมือง เพื่อมาสร้างโรงงานผลิตมาม่าผลิตอิชิตัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าในเมืองที่ดินมันราคาแพง ราคาสูง ดังนั้นมันก็ไม่ไหวไม่คุ้มทุน สู้ราคาไม่ไหว ดังนั้นเขาก็เลือกออกไปสร้างโรงงานในแถวชานเมืองหรือต่างจังหวัด ที่ดินมันจะราคาถูกกว่านะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งสัตว์ฝั่งสินค้าผลิตสินค้าเนี่ยพิจารณาต้นทุนเป็นหลัก แต่ในขณะที่ฝั่งบริการพิจารณาลูกค้าเป็นหลัก คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปิดเนี่ยร้านเสริมความงาม คลินิกเสริมความงามอะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะไปอยู่ห่างไกลผู้คนเนอะอยู่บ้านนอกชนบทเลย ลูกค้าก็จะเดินทางไปหาได้ยากลำบาก ดังนั้นก็ต้องเลือกทำเลที่มันลูกค้าเดินทางไปไปได้ง่าย ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย เช่นอาจจะอยู่ในเมือง อาจจะอยู่ในห้าง เพราะฉะนั้นบริการเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเลือกทำเลโดยพิจารณาที่ลูกค้าเป็นหลักนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องในเรื่องของที่ตั้งนะคะ ในเรื่องของที่ตั้ง ต่อมา อันนี้เป็นเรื่องการผลิตสินค้า การผลิตสินค้าสามารถใช้ระบบอัตโนอัตโนมัติได้ อันนี้ก็คือเมื่อสักครู่จากข้อเมื่อตะกี้ ข้อเมื่อตะกี้ที่บอกว่าเราใช้สินค้าในการ เออเราใช้ขอโทษเราใช้เครื่องจักร เราใช้เครื่องจักรในการผลิตสินค้า เครื่องจักรเนี่ยมันก็คือระบบอัตโนมัติ ผลิตได้ทีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องการผลิตเช่นเดียวกัน นะคะ ผลิตได้ทีมากๆ คนไม่ต้องมาทำอะไร คนก็ไปนั่งจิบกาแฟรอได้ เครื่องจักรระบบอัตโนมัติก็ทำไป ในขณะที่บริการเนี่ยมันใช้ระบบอัตโนมัติได้ยาก เช่น หาคุณหมอนะคะ เราคงไม่สามารถไปหาหาแบบเครื่องหรือหา เอ ไอ ที่มาแทนคุณหมอได้ ไปหาแบบไปคุยกับเครื่อง เครื่องที่จะมาแบบตรวจอะไรเราเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่คนอย่างเงี้ย มันมันก็คงยากลำบาก เราก็อยากเจอคุณหมอที่เป็นคนเป็นมนุษย์มากกว่า อย่างเงี้ยนะคะ บริการมันจึงไม่ มันจึงไม่ค่อยใช้ระบบอัตโนมัติเท่าไหร่นะคะ อันสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำหน่ายค่ะ เหมือนอันคล้ายๆเมื่อตะกี้นะคะ การจำหน่ายก็คือเขาบอกว่าถ้าเป็นฝั่งสินค้าขอบเขตของตลาดกว้างกว่า หมายความว่ายังไงคะ ตลาดกว้าง ตลาดกว้างก็คือเอ่อเวลาผลิตสินค้าเสร็จ สามารถที่จะกระจายสินค้าไปขายได้ วางจำหน่ายได้ตามร้านทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะนะคะ วางจำหน่ายได้ตามร้านทั่วประเทศ ในขณะที่ถ้าเป็นบริการ บริการเนี่ยขอบเขตของตลาดมันแคบกว่า มันแคบกว่าเพราะว่าเช่น คุณหมอคนหนึ่ง คุณหมอคนนี้ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพนะคะ ไม่ใช่คนไข้ คนไข้รออยู่ที่เชียงใหม่ คนไข้รออยู่ที่ภูเก็ต ไม่สามารถเดินทางไปหาได้ทันทีทันทีนะคะ มีแต่คนไข้ต้องเดินทางมาหาคุณหมอ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในส่วนของบริการเนี่ยขอบเขตตลาดมันจึงแคบกว่านะคะ อ่ะอันนี้คราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับสัดส่วน สัดส่วนของสินค้ากับบริการว่ามันเป็นยังไง ในความเป็น Product ในความเป็น Product ผลิตภัณฑ์นะคะนะมันก็สามารถมีส่วนผสมของทั้งสินค้าและบริการผสมกันได้ อยู่ที่ว่าอันไหนจะมีสัดส่วนมากน้อยกว่ากัน ตรงกลางเนี่ยคือศูนย์เห็นไหมคะ ตรงศูนย์ฝั่งซ้ายขยับไปฝั่งซ้ายจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัดส่วนความเป็นสินค้า ขยับมาฝั่งขวาร้อยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัดส่วนของความเป็นบริการ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจแต่ละประเภทจะมีสัดส่วนอันนี้มากน้อยไม่เท่ากัน ดังนั้นย้อนกลับไปในคลิปที่หนึ่งย้อนกลับไปในคลิปที่หนึ่งก็คือที่บอกว่าประเภทของธุรกิจเนี่ยหรือประเภทของกิจการเนี่ยถามว่าบริษัทบริษัทอันใดอันหนึ่งเพียงบริษัทเดียว สามารถทำเป็นทำธุรกิจเป็นทั้งการผลิตการค้าและบริการสามอย่างรวมกันเลยได้ไหมคำตอบก็คือได้ บริษัทอันใดบริษัทแห่งใดแห่งหนึ่งที่เดียวเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจทั้งสาม สามแบบนี้ได้ หรือจะทำแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ จะผลิตอย่างเดียวไปก็ได้ หรือจะทำสองอย่างก็ได้ เช่น ผลิตด้วยการค้าด้วยนะคะ เป็นคนกลางจำหน่ายด้วยก็ได้ หรือจะให้บริการทำการค้าและมีการให้บริการด้วยก็ได้ แต่ไม่ได้ผลิต อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูสัดส่วนตรงนี้นะคะ สัดส่วนความเป็นสินค้าและบริการมีมากน้อยไม่เท่ากัน เช่นถ้าประกอบรถยนต์ โรงงานประกอบรถยนต์ อันนี้แน่นอนมันต้องหนักมาทางฝั่งสินค้า เพราะว่า input process output ออกมาได้เป็นรถยนต์ บริการนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะ ต่างจากอย่างเช่น ธุรกิจให้คำแนะนำปรึกษาคำปรึกษา อย่างเงี้ย อันเนี้ยแทบจะไม่มีตัวสินค้าเลย เพราะว่าให้บริการในการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกือบจะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือร้านอาหารภัตตาคาร มีทั้งสินค้า เพราะก็คือตัวอาหารที่เขาทำมาให้เรารับประทานเนาะ แล้วก็ในฝั่งบริการก็อาจจะมีบริการเช่นบริการส่ง ส่งไปให้ที่บ้านเนาะ หรือบริการอะไรอย่างอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยติดตามเนื้อหาในบทที่หนึ่งต่อไปในคลิปที่สามนะคะ เพราะว่ามันยังไม่หมดบทที่หนึ่งเนาะ